hand cream นั่นเอง สีขาวๆนะครับ
ครับไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับตอนแรกพี่เขา
อธิบายเรื่องผิวหนัง
อ๋อผิวหนังช่วยอะไรเราบ้าง
ช่วยห่อหุ้มร่างกาย
อ๋อช่วยอะไรอีก
ช่วยป้องกันเชื้อโรค
รักษา
รักษาอุณหภูมิ
แล้วก็ขับอะไรออกมานะ
เหงื่อ
ขับเหงื่อก็คือของเสียออกจากร่างกายใช่ไหมครับนะครับเพราะว่าผิวหนังของเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยมีอะไรที่ไม่เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
คออะไรนะ เออ
คอลลาเจน
คอลลาเจนครับเอาล่ะในส่วนของ hand cream ที่น้องได้ทำเนี่ย น้องพอจะจำได้ไหมว่ามีสารอะไรที่ใส่เข้าไปบ้าง
ไม่ครับ
จำไม่ได้โอเคไม่เป็นไรแต่ก็ได้ผลิตภัณฑ์มา1ชิ้นซึ่งเอาไว้สำหรับทาบำรุงผิวหนังใช่ไหมครับ
เห็นไหมครับ
แล้ว
ผิวหนัง เด็กมันจะ แบบเด้งดึงขึ้นมา
เด้งดึงใน hand cream ที่น้องไปทำมาเป็นยังไงลูกกลิ่นเป็นยังไง่
นี หอมครับ
หอมใช่ไหม น้องได้ทำอะไรบ้างใน hand cream น้องเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
นี่ครับสีขาวๆ
เป็นสีขาวๆตอนนั้นเนี่ยตอนแรกที่น้องใส่สารลงไปมันมีลักษณะเป็นยังไง
เป็นไม่พี่เขาใส่สารให้อยู่แล้วก่อน
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ใส่สารลงไปแล้วก็เขาบอกให้คนก่อนได้
ให้คนก่อนได้อ๋อแล้วพอคนคนแล้วเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ครับ ไม่ พอคนแล้วก็ พี่เขา คนก็ยัง ก็แบบ เริ่ม ผมตัดมันด้วยแล้วมันก็ต้องใส่น้ำมันมะกอก
อืมใส่น้ำ
กลิ่นมันหอมมากเลยครับ
อ๋อ โอเคใส่น้ำมันมะกอกกลิ่นมันหอมมากเลยโอเค
แล้วพี่เขาก็ให้ไปล้างมือ
อ๋อพี่เขาแค่ไปล้างมือ
มันครับ
อ๋อ โอเคแล้วยังไงต่อครับ เราต่อยังไงต่อครับ พอคนไปแล้วมันเป็นยังไงนะ
คนไปแล้วมันก็เริ่มละลาย
อ๋อมันเริ่มละลาย
พี่เขาก็เอาถาดมาให้วางใช่ไหมแล้วเขาก็เอาไปอบ
ไปอุ่น
ไปอุ่น
ไปอุ่น <laughs> ไปอุ่นให้มันร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อ
ให้มันอุ่นๆนิดนึง
ให้มันอุ่นนิดนึง
เสร็จแล้วก็ให้มาคนต่อ
ให้มา
ระหว่างรอก็ ให้ทำ อัน B ก่อนอัน A ที่อัน A จะเอาไปอบอัน B จะทำต่อครับ
อืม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  มีทำต่อโอเค
เมื่อกี้เราไปอัน B ขอโทษทีครับ
โอเคครับ แล้วก็สรุปน้องก็ได้ผลิตภัณฑ์มา1ชิ้นนะคะ เป็น hand cream ที่ทำขึ้นมาเอง
หมดอายุ ปีหมดอายุครับ
มีหมดอายุอันนี้ใช้ได้ประมาณ
หลายเดือน
นานแค่ไหนครับ
หลายเดือนอยู่ครับ
1-2 สัปดาห์ครับ มีระบุวันหมดอายุไว้อยู่นะครับ โอ
แต่หมดอายุแล้วก็ แบบ หมดอายุกลิ่นก็หอมอยู่แล้วก็ทาได้อยู่
จริงก็ อ๋อทาได้อยู่ใช่ไหม
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วอันนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้เอาไปทาอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้
ใช้สำหรับเฉพาะทา
มือ
มือเท่านั้นนะครับโอ
วันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะสวัสดีครับ